ฝากกดไลค์กดแชร์ไปที่ช่องนี้นะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับที่ 19 เป็นวันดีนะครับ เพราะว่า ฟีเจอร์นะครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับมาครั้งแรกในเกมเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จัดมาเรียบร้อยนะครับ ได้เข้าสู่ ทีมของเราเรียบร้อยนะครับ เอลตันนะครับอยู่ที่ 100 เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูค่าพลังข้างในนะครับฮาแลนด์ของเรา ฮาแลนด์ก็จะมาในชุดทีมของประเทศนอร์เวย์นะครับ ไม่มีสโมสรนะครับ เป็น free agent นะครับ ส่วนสูง 194 นะครับ อายุ 20 ปี เท้าที่ถนัดจะเป็นเท้าซ้ายนะครับ เท้าหลัก ครับ มาดูค่าพลังข้างใน ตำแหน่งยืนนะครับจะเป็นหน้าเป้านะครับ CF ก็ ค่าพลังนะครับ เกมรุกอยู่ที่ 98 นะครับ ball control นะครับ dribbling แล้วก็ tight possession อยู่ที่ 87 90 แล้วก็ 88 นะครับ การผ่านบอล 85 นะครับ ก็ฮาแลนด์จะไม่ใช่ นักเตะกองหน้าที่เป็นแบบสายครองบอลเลี้ยงบอลอะไรมากนะครับ จะเน้นการจบสกอร์มากกว่านะครับ ก็ นี่ครับมาที่ finishing นะครับอยู่ที่ 99 เลยนะครับ heading นะครับ การโหม่ง 82 ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ ก็มาดูครับ speed ความเร็วกันบ้างนะครับ speed ฮาแลนด์ครับอยู่ที่ 99 นะครับ speed ต้น 97 นะครับ kicking power นะครับ 99 นะครับ ยิงแรงมากๆนะครับนี้ กระโดดนะครับจัมป์97 แล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับ 99 โอ้โห ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่แบบ เรียกได้ว่าเกือบที่จะครบเครื่องเลยนะครับตัวนี้ มีทั้งความเร็วนะครับ เกมรุก การจบสกอร์ที่แม่นยำนะครับ แล้วก็ความเร็ว ยิงแรงครับ โอ้โห ตัวใหญ่ด้วยครับ สูงด้วย อาจจะไม่มีการโหม่งที่เยอะมากนะแต่ว่าต้องดู skill อีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงครับนี่ ความอึดก็92 ก็ใช้ได้ครับ balance นะครับ อย่างที่บอกครับ balance ของฮาแลนด์นะครับ ไม่ใช่คนที่แบบครองบอลอะไรดีมากมายนะครับ ก็อยู่ที่ 78 ครับ โอ้โห ทีนี้เรามาดู skill กันบ้างนะครับนี่ฮาแลนด์จะมีทั้งหมด 10 skill นะครับ เต็มเปี้ยเลยนะครับ จะมี skill heading นะถือว่าเป็นตัวที่โหม่งไม่ดี แต่ว่าเขาจะมี skill heading เพิ่มให้ในเป็น skill การโหม่ง ถ้ายืนตำแหน่งดีๆก็อาจสามารถโหม่งได้นะครับ นี่ Chip shot control นะครับโอ้โหยิงลูกชิปได้ long range shooting นะครับ ยิงไกล rising shot ก็การจบสกอร์ที่แบบลูกแบบประหลาดประหลาดนะครับ จะยิงได้นะครับการจักรยานอากาศ การกระโดดยิงอย่างนี้ได้ครับ heel kick การตอกส้นนะครับได้ first time shot ยิงจังหวะเดียวนะครับ แล้วก็skill การยิงจุดโทษนะครับ super sub แล้วก็ fighting spirit นะครับเลือดนักสู้ด้วยนะครับ ส่วนสไตล์การเล่นของฮาแลนด์นะครับ ก็จะเป็น Goal Poacher นะครับ ถือว่าครบเครื่องนะครับ สมกับที่รอคอยนะครับสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์ตัวนี้ฟีเจอร์นะครับ ร่างแรกแล้วก็ร่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลองใช้กันดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับฮาแลนด์
Nope. Wow. Nope. Wow.
สำหรับวันนี้ก็ลากันไปแค่นี้นะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ